อดใจรอไม่ไหวเรตติ้งที่หนึ่งมาแน่เปิดทีเซอร์เข็มซ่อนปลายสมการรอคอยช่องเจ็ดไม่เคยทำให้ผิดหวังสมการรอคอยจริงๆสำหรับผลงานละครรสแซ่บซีซาเรื่องใหม่ของวิกหมอชิตอย่างเข็มซ่อนปลายที่ได้สองสาวนุ่นวรนุช วี เอส ฐิสา วริฎฐิสามาเชือดเฉือนอารมณ์กันแบบไม่มีใครยอมใครรวมด้วยสามหนุ่มหล่อยูโรยศวรรธน์บูมกิตก้องและก้าวจิรายุที่ล่าสุดมีการปล่อยตัวอย่างแรกออกมาให้ชมกันที่แค่เพียงทีเซอร์ก็ทำเอาอดใจรอชมกันไม่ไหวแล้วโดยเข็มซ่อนปลายจะลงจอให้รับชมกันตอนแรก สิบเจ็ด สิงหาคมนี้แฟนละครช่องเจ็ดห้ามพลาดซึ่งข่าวดีสำหรับแฟนๆของนางเอกสาวสวยดราม่านุ่นวรนุชที่ฮอตมาแล้วในละครกระเช้าสีดาและตอนนี้เตรียมกลับบ้านเก่าร่วมงานกับช่องเจ็ดอีกครั้งหลังเคยร่วมงานในละครเพลิงเสน่หาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในละครรีเมคเข็มซ่อนปลายพร้อมประทะนักแสดงสาวฐิสา วริฎฐิสากับบทบาทดราม่าเชือดเฉือนครั้งใหม่ที่ไม่อยากให้พลาดโดยค่าย Magic If Entertainment สอง ของผู้จัดเจี๊ยบโสภิตนภาครั้งนี้สาวนุ่นวรนุชยังได้ประกบพระเอกรุ่นน้องบูมกิตก้องและยูโรยศวรรธน์ที่พลิกบทบาทดราม่าแบบจัดเต็มแบบสุดขั้วนอกจากนี้ยังมีนักแสดงดาวรุ่งมากฝีมือมิลลีอภิสรานิวทิติภูมิพลภูลพัฒน์กุ๊กกิ๊กกชกรที่จะมาสาดความดราม่าไม่ยั้งในเรื่องเข็มซ่อนปลายบทประพันธ์ของกฤษณาอโศกศิลป์เคยถูกสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นำแสดงโดยบิลลี่โอแกนปรียนุชปราณประดับนีโน่เมธานีและแหม่มจินตลาสุขพัฒน์เรื่องราวที่เกิดขึ้นถึงกิเลสตัณหาของชายหนุ่มหญิงสาวเข็มคือความทรมานที่อยู่ในกายใจเนิ่นนานจนแทบทนไม่ไหวแต่แล้วเฉิดหญิงสาวผู้หลงผิดก็สามารถดึงมันออกมาด้วยสติจนเธอมีชีวิตเสรีได้อย่างไร้หนี้กรรมที่มีต่อคำว่าความรักตอนนี้ใกล้จะได้ลงจอให้แฟนๆได้ดูกันแล้วซึ่งล่าสุดได้ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาแบบสั้นๆทำเอาโซเชียลเดือดกันสุดๆที่เจอการประทะหน้ากันของนุ่นฐิสาทำเอาแฟนแทบอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ดูละครเรื่องนี้เชื่อว่าทางช่องเจ็ดจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน